This is
สนับสนุนโดย เบนดิกเบรก 100 ปีแห่งความปลอดภัย มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก AutoJamThailand.com Auto Weekend Meeting View Resort at เขาใหญ่
ความน่าสนใจยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามิไซจะพาไปชมรถไฟฟ้าแล้วก็รถปิกอัพที่มีในงานนี้ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Great Wall Motor ค่ะ ข้างๆมิไซนี้นะคะเป็น GWM Tank 700 ค่ะ เป็น SUV Off-road Plug-in Hybrid นั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือ Power Saha ค่ะ ส่วนคันนี้ก็คือแทง300 ค่ะ และคันนี้นะคะก็คือ BYD Shark 6 Plug-in Hybrid ค่ะ และนี่นะคะคือรถแดงไฟฟ้าค่ะที่ใช้จริงแล้วนะคะที่เชียงใหม่แต่อยู่ที่ค่ายของ King Long ค่ะ และนี่คือริดาร่านะคะรถกระบะสีตะมุตะมิสีพาสเทลมากค่ะ ตอนนี้มิไซก็จะพามาดูบูธมอเตอร์ไซค์กันบ้างนะคะ นี่เราอยู่กันที่บูธ KAWASAKI ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์วิบากใช่ไหมคะสองคันนี้
ตัวนี้เป็น Enduro วิบากครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
Adventure ครับ
และแต่ละคันเนี่ยนะคะ มีความพิเศษหรือไฮไลท์ยังไงบ้างเอ่ย
ตัวนี้จะโดดเด่นไปเรื่องของสายลุยสายป่านะครับ
อ๋อ
ขับแบบว่า ในเส้นทางที่ทุรกันดารสนุกมาก ตัวนี้ก็สามารถที่จะท่องเที่ยว touring และลุยได้ นะครับเพราะตัวนี้จะเป็น KLR 650 650 cc นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น KLX 230 230 cc
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าใส่ออฟโรดก็คือต้องตัวนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วยังมีตัวอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ Harley-Davidson ค่ะ แล้วก็มาเจอพี่โบ๊ทค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
พี่โบ๊ทค่ะ แนะนำให้หน่อยค่ะว่า 2 คันนี้เนี่ยไฮไลท์ของบูธนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ โอเคสำหรับ Harley Davidson ปีนี้ค่ะ เรามีคันที่เป็นตัวที่นักแข่งของ Harley Davidson Factory Team เขาขับขี่กันแล้วก็แข่งในสนาม Bagger จริง ๆ ค่ะ ตรงนี้จะเปิดให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ได้เข้ามายลโฉมกันค่ะ ตัวนี้เป็น CVO Road Glide ST นะคะ เจมส์ ริสพอลี่เป็นคนขี่ค่ะ จะเป็นหมายเลข 43 อยู่ตรงนี้เลยก็คือหมายเลขที่เขาแข่งนะคะ
อืม
ซึ่งคันนี้ค่ะเป็นการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ จากเดิมทีเนี่ยจะเป็นเครื่องตัวที่เล็กกว่านี้ แต่อันนี้คือเป็นเครื่องที่แบบเต็มสูบเต็ม
ค่ะ
performance จริงๆ ชื่อว่า Screaming Eagle Performance Stage 4 ซึ่งถือว่าเร็วและแรงที่สุดตอนนี้เลยที่มี
โอ้โหเท่มากๆเลยและสำหรับ
ใช่ค่ะซึ่งก็คันใหญ่มาก
จริงค่ะ และคันนี้เป็นไงบ้างคะพี่โมด
คันนี้เนี่ยจะเห็นว่าแต่งออกมาคล้ายกันแต่จริงๆ คันนี้ก็คือจะเป็นคันดั้งเดิมตัวเดิมตัวนี้คงเป็น
อ๋อ
117 อยู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งก็จะเห็นว่าลักษณะภายนอกดูคล้ายกัน แต่ตัวที่นักแข่งใช้ขับแข่งจริง
อืม
ๆ ในสนามคือจะเป็นตัวนู้น ค่ะ
อ๋อ
ลองนั่งดูได้นะ
โหอยากนั่งมากๆเลยกระโปรงสั้นไปหน่อยแอบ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 แตะแอบแตะแอบแตะนิดนึง
สาวๆก็ขึ้นได้ ได้ค่ะไม่เป็นไรนั่งเลยโอ้นั่งแล้วเท่มากเลยเหมาะเหมาะเลย
เป็นยังไงคะ ใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วสองคันนี้นะคะ แบบมันสามารถไปขับออฟโรดได้ไหมคะเนี่ย
จริงๆ ทั้งสองคันนี้ค่ะ ด้วย performance ของเขามันยอดเยี่ยมมาก ๆ จะขับที่ไหนก็ได้
ว้า
<laughs> จะ on road จะ
ว
off road ก็คือได้หมด ขนาดว่าอยู่ในสนามแข่งมาแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่ว่าจะขับที่ไหนด้วยความที่มันเป็น
อืม
Grand American Touring อะค่ะเขาใช้ขับขี่ทางไกลอยู่แล้ว
ค่ะ
จะเข้าโค้งจะทางขรุขระจะขึ้นเขาลงห้วยอะไรก็คือได้หมด
โอ้โหเห็นอย่างนี้นี่เริ่มอยากจะขับบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่มดมากเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือบูธของตกแต่งสำหรับออฟโรดนะคะ อยู่ที่บูธ Thule นั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งเต็นท์นะคะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะมีคานหลังคาค่ะ แล้วก็มีกระเป๋าหลาย ๆ อย่างด้วยเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็มีคานหลังคาเยอะแยะมากมายให้เลือกเลยนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีกระเป๋าจัดเก็บบนหลังคาด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลย ใครเป็นสายปั่นจักรยานนะคะ ก็ยังมีมาให้สอบถามข้อมูลได้นะคะที่บูธนี้ค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังมีกระเป๋านะคะ เอาไว้backpack เดินทางให้มาเลือกชมอีกด้วยค่ะ นอกจากด้านในแล้วนะคะ ด้านนอกก็มีบูธของตกแต่งรถมากมายเช่นเดียวกันค่ะตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Mirage ค่ะ บูธนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งเครื่องเสียง แล้วก็อ c เซสซอรีรถสามารถแต่งได้ทั้งนอกแล้วก็ในเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็น Luxury VIP set เลยละค่ะ นี่ค่ะคือเครื่องเสียงของบูธ Mirage นะคะ เรียกได้ว่าเสียงกระหึ่มเร้าใจมากๆ คุณผู้ชมค่ะมิสไซเดินมาเจอบูธหนึ่งค่ะ ดูเหมือนเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่าค่ะว่าบูธนี้คือเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
บูธของเราเป็นโรงเรียนสอนขับรถขับเคลื่อนสี่ล้อชื่อว่าโรงเรียนพัฒนาทักษะการขับขี่รถขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
อืม
เป็นของบริษัทสื่อสากล
อ๋อก็คือถ้าใครสนใจก็คือจะมีการสอนด้วยใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ครับ
สอนอยู่ที่ไหนคะ
โรงเรียนของเราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับบ้านนาหินลาดเป็นสนามของเราเองครับ
อืมอย่างนี้มีเปิดสอนอยู่ตลอดเลยไหมคะ
โดยปกติแล้วจะสอนทุกเดือน
ค่ะ
ก็คือหลังจากงานนี้แล้วเนี่ยเราจะเปิดสอนน่าจะประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาไล่ไปเรื่อยๆ
อืม
ของเราเนี่ยมันจะมีสอนอยู่2แบบด้วยกันก็คือเป็นแบบ basic
ค่ะ
นะฮะก็คือพื้นฐานธรรมดาแล้วก็เป็น advance ที่ เรียนพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์รถขับเคลื่อนสี่ล้อ
อ๋อแล้วอย่างที่เห็นตรงข้างหน้านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย
ครับ อันนี้เป็นสนามจำลองที่เรา เอาสภาพธรรมชาติมาจำลองเป็นสถานีต่างๆนะครับ
อืม
และรถพวกนี้มันเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ
ค่ะ
ที่ระบบขับเคลื่อนมันคล้ายของจริงมากนะครับแล้วก็เราก็เลยเอามาสาธิตให้กับ ผู้ชม งานได้รับชมกันจะได้ รับความรู้ไปด้วย ครับ
ดีมากๆเลยค่ะดูเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนุกมากๆเลยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ค่ะ Spirit of 4x4 Driving School ค่ะ
Driving School ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห อิ่มจุใจกันเลยใช่ไหมคะ กับที่มิสไซพาไปชมมาตั้งหลายบูธมาก ประทับใจสุดๆ ไปเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ จบรายการของเราไปแล้ว วันนี้มาก็ยังทันนะคะ กับงาน Motor Expo 2024 ที่เมืองทองธานี Impact Challenger นั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ได้ที่เพจ CMAX ค่ะและ Offroad Trophy ค่ะ รวมถึง www.autojamthailand.com วันนี้มิสไซต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ